3 2 1ค่ะต่อไปนี้เราจะสาธิตการใช้ แม่พิมพ์ช่องลมแบบยกแผงการทำอิฐช่องลมง่ายๆด้วยมือจากแม่พิมพ์บล็อก 3R นะคะเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์คือยังใช้กล่อง ขนาด 20 20 คูณ 9 เซนติเมตรอันเดิม รับชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาผลงานจะเป็นยังไงให้เป็นตัวอย่างรุ่นที่เป็นยกแผงเนาะลายดาว นะก่อนอื่นก็ ใช้ พิมพ์รุ่นยกแผงเป็นแบบนี้มันจะได้ลายนี้นะเดี๋ยวมาชมตอนสุดท้ายออกมาจะเป็นยังไงสาธิตครั้งแรกนะนี้ วาง ให้เคี่ยวอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มมาเป็นขาถอดชิ้นงานเดี๋ยวชมตอนท้ายเนาะ ใส่ ประกอบ อุปกรณ์กล่องให้เรียบร้อยเริ่ม ตักส่วนผสมปูนปอร์ตแลนด์1ส่วนทรายละเอียด3ส่วนน้ำพอประมาณให้สังเกตความชื้นของทรายเป็นหลักรอบแรกใส่ ส่วนผสมไปประมาณครึ่งแม่พิมพ์ นะคะใช้มือเกลี่ยลายนี้ออกใหม่รายละเอียดเยอะมาก ราคาพอสมควร ลูกค้าที่สนใจนะหรือว่าใครที่สนใจเอาไปทำใช้สามารถสอบถามดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากลิงก์ที่เราให้ไว้ด้านล่างนะคะ โอเค อันนี้กระแทกช่วยได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ ไม้ต่ำ อันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยด้านล่างจะเป็นด้านหน้าที่เราจะโชว์งานนะคะ เพื่อความชัวร์เราใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงช่วย ลืมอมยิ้ม อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะเราใช้ซุปเปอร์ลีนเป็นเขาเรียกว่าวัสดุวิศวกรรมประเภทหนึ่งมีความแข็งเป็นวัตถุทึบแสงมีคุณสมบัติรับแรงกดได้มากทนต่อการเสียดสี นะ 3R เราก็เลยเลือกใช้ อุปกรณ์นี้แทนเหล็กที่มันจะขึ้นรูปยากกว่า แล้วก็เหล็กเนี่ยมันขึ้นสนิมได้ง่ายเนาะ น้ำหนักเยอะเกินแต่ซุปเปอร์ลีนเนี่ยน้ำหนักเบาทำงานง่ายนะครับเวลาเอาไปใช้งานแล้วไม่เมื่อยล้าง่ายแล้วก็ผู้หญิงหรือว่าเด็กๆก็สามารถทำชิ้นงานได้โอเครอบแรกเรียบร้อยต่อไปรอบที่2ตักเต็มที่เลยให้เต็มแม่พิมพ์นะคะใช้มือช่วยกดมือจะช่วยให้เรารู้ได้ว่าตรงไหนมันแน่นหรือไม่แน่นโอเค เนี่ยค่ะ มือของเราเนี่ยควบคุมได้สร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ศิลปะ ทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดกันตัวนี้น่าจะค่อนข้างยากเนาะ อ่ะ สุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะเก็บงานแล้ว ใส่เต็มที่เลยนะคะอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเป็นไม้เนื้อแข็งเก็บ ด้ามยาว ซุปเปอร์ลีนเนาะต้องพึงระวังหน่อยเดี๋ยวไปโดนก้อนครับ ถ้าเราโดนมันก็จะทุบไม่ค่อยลงนะ เดี๋ยวมีอีกหลายแบบนะคะลูกค้าน่าจะตามติดตามดูกันได้การใช้งานเหมือนกันนะแต่ว่ารายละเอียดต่างกันตามลวดลายที่เราต้องการเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่นก็จะทุบยากเพราะว่ามันมีซุปเปอร์ลีนอยู่เราใช้มือช่วยนะคะมือเนี่ยทำงานได้เร็วแล้วก็ดีที่สุดเลย โอเค เกรียงแต่ละแบบมันก็จะกินปูนได้ไม่เท่ากันขออนุญาตใช้ เกรียงด้านนี้ เนี่ยถ้าทำจนคล่องแล้วอะมันก็ไม่ยากนะ ขึ้นรูปด้วย CNC เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมการถอดชิ้นงานกันว่าจะออกมาว้าวขนาดไหน เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เริ่มนะคะขอกล่องถอดชิ้นงานหน่อย ยก แปรงคู่กาย จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ ใช้แผ่นประกบนะให้นิ้วโป้งอยู่ด้านล่างยก สังเกตนะคะรุ่นยกแผงมันจะมี รูอยู่ด้านหลังสองอันเราใส่อุปกรณ์ที่บอกตอนแรกขาถอดชิ้นงานนะลงไป ใช้ท้องนิ้วโป้งเนี่ยกดขึ้นมาถ้ามันแน่นเกินไปแสดงว่างานเราจะออกมาสวยให้เราคลายล็อกออกนะคลายล็อกออกประมาณ1รอบครึ่ง แล้วก็ใช้ท้องนิ้วโป้งเนี่ย ใช้นิ้วด้านล่างนะดันขึ้นมาแล้วก็ยกแบบนี้ จะออกมาเป็นแผงเลย วางลงเก็บขา แล้วก็หงายขึ้นเราก็ไปใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวลืมแม่เหล็กนะคะวางให้แม่เหล็กนีโอตรงด้ามมันเนี่ยตรงที่เป็นแม่เหล็กอะสัมผัสกับแผ่นรองที่เป็นเหล็กนะ แล้วก็คลายล็อกหางปลาออกทั้งสองด้านยกกล่องตัวถังออก ยกแม่เหล็กออกก็จะว้าวได้งานสมบูรณ์แบบอย่างที่เราอยากจะได้ช่องลม 3-6 ชั่วโมงแข็งตัวย้ายชิ้นงานได้ให้แห้งช้าๆในร่มหลังจากนั้นบ่มด้วยน้ำโดยการจุ่มน้ำทั้งก้อนหรือรดน้ำให้ชุ่มแห้ง2รอบแห้งนำไปก่อกำแพงเป็นช่องลมสวยงามตามที่เราต้องการได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างขอบพระคุณค่ะ